ห้ายกนะครับเป็นคู่มวยคุณภาพมีห้าพันนะครับทางด้านมุมแดงก็ เป็นลูกชายของครูเบียร์ครับนี่ครูจตุรงค์กระจาย ทีมงานอาจารย์สาครกระจายทีมงาน ขวัญทองสมบัติมวยไทยนี่ครับทางด้านของ มุมแดงครับนี่คือเพชรสงวนดึงพระเครื่องนี่ครับเป็นนักชกจากฝั่งวังหินครับซ้อมอยู่ค่ายปิ่งพระเครื่องที่ วังหินนะครับส่วนซุปเปอร์บิ๊กวอเทคโนหลวงปู่สวงครับนี่ซ้อมอยู่ค่าย วอเทคโนหลวงปู่สวงครับอยู่กับพ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยคำลอยครับ ทีมงานของ สอนชัยสอยุ่นเจริญการช่างนะครับ ทีมงานของครุนหนุ่มครับทีมงาน พ่อเลี้ยงช่องเจ็ดครับ ทีมงานหลวงตัดสิงห์ ถือว่าเป็น ค่ายใหญ่คุณภาพครับจบคู่นี้ก็จะเป็นคู่ ก้องวนา หนึ่งกะทิไอติมสดกับฟ้าสั่งสิบไผ่สีทองอ่ะแจ้งยอดเลยครับคู่ต่อไปครับหลังจากนั้นไปดูไข่หวานเล็กต่อหลักสองกับรุ่งตะวันบินอุบล แล้วก็จะต่อด้วยสัตวัฒน์อวัฒนากับดาวภูสิงห์ศรีสะเกษครับจะเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าเป็นต้นไปครับ ให้การสนับสนุนโดยหจกไพโรจนาครับ ด้านด้านหลังผมเลยครับหจกไพโรจนา ส่วนด้านหน้านี่ ที่ดูพลิกมาแป๊บหนึ่งครับ นี่
ภูสิงห์ทะลุคม
ภูสิงห์เทเลคอมนี่ครับ
ส่วนผู้ถือป้ายน้องออย
ใช่ไหม รู้เนาะรู้รู้ เออ ไม่รู้ไปรู้ไปรู้กันมายังไงเนาะนี่ นี่ท่านนายกไก่สงสัยครับท่านรองเรียนนี่ไปรู้จักชื่อน้องเขาได้ยังไง อ่ะดูยกแรกครับ โอ้แดงเนี่ยเพชรสงวนครับ ซุปเปอร์บิ๊กนี่น้ำเงินครับ วันนี้ต้องขอบคุณลูกคนรวยครับ ขอบคุณทีมงานลูกคนรวยครับ ขอบคุณท่านนายกในแพงตาครับนี่ประธานชมรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ของอำเภอภูสิงห์ครับแล้วก็มีท่านนายกพิสิทธิ์ทองเลิศครับ นี่นายกจากห้วยติดอยู่ครับห้วยติดชูนี่ครับฝ่าย ดูแลเรื่องของคู่มวยนี่ครับ คู่หลักๆนี่วันนี้ไม่ผิดหวังเลยครับ วันนี้ห้ายกนะครับ แดงนี้จากวังหินครับ โอ้ยน้ำเงินน้ำเงิน ซุปเปอร์บิ๊กไพรพัฒนาครับ โอ้คู่ต่อไปนี่ลงตัวที่สองหมื่นครับก้องวนากับฟ้าสั่งครับ โอ้สองหมื่น อ่ะคู่ต่อไปเดี๋ยวเดินเชิญเดินเชิญเลยครับ อ้าวคู่ละหมื่น คู่ต่อไปนี่สองหมื่นนะครับก็จะเรียนเชิญท่านผอ.ตุ้ยนะครับ เสียเบิกว่าวันนี้ไม่ไปหานายกในนี่ถือว่า นะไม่ใช่ของแท้ครับนี่เลขาครับชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษของท่านทนายธนรินทร์พงษ์เพชร มีท่านดรช้างด้วยนะครับดรพิชานยับศรีเป็นที่ปรึกษา คู่ต่อไปครับสี่ท่านอ่ะเตรียมเลยนะครับ คู่ยกสองครับ ฝ่ายเทคนิคช่วยดูไฟด้วยครับศาลหลักเมืองรู้สึกว่าไฟจะดับครับ ฝ่ายเทคนิคครับ เอ่อตอนนี้กล้องวนามาที่ หมื่นห้าพันกับสี่ร้อยครับเอาฟ้าสั่งรับทราบฟ้าสั่งรับทราบครับคู่ต่อไปครับโอ้ ยกสองครับแดงนี่เพชรสงวนครับ ผลงานการประกบของโปรโมเตอร์โอนกฤษณาครับ ยี่สิบเก้านัดใหญ่ของอบตโนนปูนครับ ลมพลคนรักโนนปูนครับ สมทบ หาเงินเข้ากองทุนอปพล ของอบตโนนปูนครับยี่สิบเก้าที่ บ้านจัดเจ้านะครับทีมงานท่านรองอนุชาพานิชครับ ช่วงนี้นี่หลายๆอบตนี่ก็ช่วยรู้สึกว่าจะมีการขับเคลื่อนนะ มีการขับเคลื่อนนะครับ ปีหน้างานไหว้ศาล สักการะศาลหลักเมืองหวังว่าก็คงจะเห็นหน้าค่าตากันครบกันทั้งเจ็ดตำบลเลยครับ เออ เออ
เอาใจช่วยเอาใจช่วย
เออเอาใจช่วยครับ เพราะฉะนั้นการบ้านนี่ต้องอย่าขาดครับ
เออ อ่าอย่าขาดอย่าขาด เพราะว่าท่านนายกนายนี่ หาคู่จัดยากนี่นี่ดูการมวย
เอาแน่นอนแน่นอนทีมงานลูกคนรวยเอ้ายกสองก็มาดูครับเพชรสงวนครับ โอ้ยทีมงานคูเปียครับ ลูกชายครับ ถือว่า ของแท้ของวังหินนะครับแดงน้ำเงินนี่ไม่ธรรมดานะ คู่ต่อไปเดี๋ยวให้ทีมงานฟ้าสั่งรับทราบนะครับเก็บมาเมื่อยกไก่ครับเก็บไกลธรรมบุตรจาก ตำบล ห้วยตะบอนครับ ขอบคุณ ภูสิงห์ หลงเลยที่นี่ เอาเดี๋ยวขอบคุณท่านนายกสำเร็จไพบึงครับนี่นายกสายธรรมะจากไพรพัฒนาท่านนิติกรธรรมพรครับจาก ดงรักแล้วก็มีท่านทวินตรงจิตจากโคกตาลครับท่านพิสิทธิ์ทองเลิศนี่ของแท้จากห้วยติชชูครับ
เอาขยับอุณหภูมิเบอร์สัก เออ
ยกสามยกสามยกสาม
ยกสามยก เร่งได้เร่งไป ห้ายกเหรอ อ๋อห้ายกห้ายก อืม
โอ้นี่ ทีมงานโปรโมเตอร์วันที่สิบห้าเมษายนครับโอ้สารวัตรเล่ครับนี่พี่ภูศรีวันนี้ไม่พลาดมามา เดี๋ยวจะแจ้งรายการมวยให้ทราบครับโอ้วันนี้หลายคนครับป้าแว่นวังหินครับ นี่ทีมงานป้าฝนนี่ไม่พลาดอยู่แล้วครับ โอ้คู่นี้ครับ มือห้าพันนะห้าพันครับ แต่นี่วังหินน้ำเงินนี่ภูสิงห์ครับ โอ้ฟังเสียงเชียร์โรงเรียนฟังเสียงเชียร์ครับ โอ้ยหมัดซ้ายครับซุปเปอร์บิ๊ก แต่นี่เพชรสงวนครับ โอ้โหดูครับพยายามปิดครับ
มวยนี่ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญนะอยู่ที่การฝึกซ้อม
โอ้ไม่ ไม่เกี่ยวครับ
อ่า น้ำเงินจะได้ลอยนิดๆ
ใน เขาบอกว่าชกในบ้านด้วยครับน้ำเงินนี่ แดงนี่ทีมเยือนจากอำเภอวังหิน โอ้โห ดูครับน้ำเงินน้ำเงิน ตัวใหญ่อ้าวล็อกล็อกโอ้
เอา ตัวใหญ่ตีตัวเล็กหรือว่าตัวเล็กตีตัวใหญ่
ทีมงานพ่อเลี้ยงช่องเจ็ดครับน้ำเงินครับ
เอา น้ำเลี้ยงดีทั้งคู่เอา เออ
โอ้โห ช่างเคนเก็บแรงไว้เชียร์ตัวเองด้วยเด้อช่างเคนนะ
เออเสียวินวันนี้
ครับ โปรโมเตอร์
รถยางแตกว่ะ
โปรโมเตอร์ยอดมวยสยามบอกว่าถ้าถ้า
พลิก
ถ้านายกนายจัดนี่คืออยากมาชกให้ครับ
อยากมาชกอยากมาชก
สร้างสีสัน
เสียนยูรูโมยูตึก
ลูกตะวันแจ้งมา ห้าพัน นะครับ อ่าดูยกสี่ครับ อ่าวันนี้มีอาจารย์บอยนนคูณครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์ เพชรยินดีอีสานครับ ตัวแทนของท่านผู้กองรัฐสารคามตัวแทนของอุ้มผู้บนคนรวยเพื่อนที่มาให้กำลังใจมาลุ้นมาเชียร์ครับ อยู่ยกสี่ครับ ตัวเล็กครับเพชรสงวนแต่ว่าประเภทหัวใจไม่ต้องห่วงนะ ทีมงานของ เสียบิ้งพักเครื่องครับ ทีมงานจากวังหิน วังหินกับ
ภูสิงห์ เนี่ย
โอ้แฟนมวยล้นหลามครับวันนี้ครับ แฟนมวยล้นหลามครับ โอ้โหดูครับ บรรยากาศครับฟังกองเชียร์ โอ้เสียงดังเหลือเกินครับแต่ว่าเกมยังไม่จบเลยที่ยกสี่ครับ ต้องต้องดูยาวๆดูยาวๆถือว่าเป็นการต้อนรับท่าน พ่อเมืองภูสิงห์คนใหม่ครับนี่ท่านบัญชาจันนรงค์ครับ
ถือว่าเป็นท่านนายอำเภอป้ายแดง
ป้ายแดงป้ายแดง โอ้ ท่าน โอ้โหยกสี่ครับแหมดูเสียงเชียร์นี่อื้ออึงเลยครับ เอา ผลงานการประกบของโปรโมเตอร์เอกอิสนาครับ โอ้ดูครับดูครับ ดูครับนี่ครับแลกเข่าแลกเข่าครับ แรกๆนี่เราให้ดูต้นกล้า ช่วงหลังๆนี่ดูประเภท
เริ่มขยับ
เดินสายครับ
เออเริ่มขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้ดูของดี
ทีมงานก้องวนาทีมงานก้องวนาที่ประชาสัมพันธ์ครับงานเข้าแล้ว แล้วก็มี ภูสิงห์เทเลคอมเสียนเดชคุ้มขันครับนี่เลขาชมรมมวยไทยลูกหลานในขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษสี่ท่านครับมอบพวงมาลัยคู่ต่อไปครับ มีไหมครับทีมงานเสียเน่งครับเอามาเพิ่มครับเสียเน่งเสียเน่ง
มีมี
อ่ามีเนาะโน
เอองานตีบอกว่ามี
ทีมงานตีนกปากห่างจากวัดนาสวรรค์ไม่ต้องห่วง
อ่าโอเคโอเค
เอาขอสั่งเก็บมาเพิ่มขอสั่งเก็บมีเท่าไหร่เก็บมาเพิ่มเลย
ไม่อันไม่อันเอาเลย เอาเดินทางมาถึง ยกสุดท้ายแล้วเอาทำได้ทำเลย เอาผ่านไปเลย ไอ้หนู เอ้ย เอา
โอ้ย ลูกคนรวยลูกคนรวยลูกคนรวยแม่ได้เชียร์อีกแล้วครับ
เอา ได้เชียร์ได้เชียร์ทำเลยทำเลยอ่าเต้นไม่มีคะแนนเต้นไม่มีคะแนน
โอ้วันนี้ยังไม่เห็นผู้ใหญ่นพกิจโพมงคลครับยังไม่เห็นครับ
เอา ต่างคนต่างมั่นใจ อ่า อ่า
วันนี้ทาง่
แม
เจ้าภาพนะท่านพิสิทธิ์ทองเลิศนี่นายกจากห้วยติดอยู่ถือว่าเป็นพื้นที่ของท่านด้วยนะครับ
อ่าเจ้าของพื้นที่เจ้าของพื้นที่
ดีใจ ดีใจครับพี่น้องมาให้กำลังใจกันเยอะครับท่าน
ถ้าว่าท่านใจบุญสามหมื่นบาทนะท่านนายกพี่ทิชูนี่
สหัส โอ้โหสุดยอด
เออ
ชิดชู
เออ เอา เอา
เอาแล้วครับ
ภูสิงห์กับ
วังหินวังหิน
วัง วังเห็น
แดงนี่วังหินครับน้ำเงินภูสิงห์ครับ
เสียดายเสียดายน่าจะ
เอา
เอาอีกสัก นะ
อาจารย์หน่อยชัยวิวัฒน์ วาลินพัฒน์ครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ
เอา
โอ้ย
มา เอา
โอ้
มา มา
โอ้ โอ้ย เอาแล้วครับเบรกแตกเบรกแตกครับ ภาษามวยเขาบอกว่าเบรกแตกเสียงแตกนะครับแบบนี้ครับ
น่าจะเอาอีก
โอ้หมดยก นี่ครับ นี่เป็น สองค่ายมาตรฐานครับทีมงานวิ่งพักเครื่องครับแดงน้ำเงินวอเทคโนครับ โอ้ ชูไปที่ มุมแดงครับทางด้านของ เพชรสงวนปิ้งพักเครื่องครับแสง